นี่มัน แปลกแฮะ พอแล้วอยู่เถอะ มันไม่ควรจะเป็น แบบนี้ นะนี่สะ osomatsu-san ฮะ อะไรกัน
เอ๊ะ
ไม่เป็นอะไรแล้วนะครับ ไม่เป็นอะไรแล้ว ไม่ร้องนะครับจูชิมัส <laughs> ผมจะปกป้องนี่ซังตลอดไปเอง <laughs> นี่มัน
นี่มัน
ไม่ควรจะเป็นแบบนี้ <laughs> จูชินี่ซังของผม จูชิมัตสึคุงของฉัน จะเล่นเบสบอลเหรอ โจโรนี่จังเอง โจโรจังฮะ นี่จังเองไม่ต้องกลัว <laughs> นึกไม่ออกจริงดิ รู้ตัวแล้วเหรอ
osomatsu
เอาผ้าเช็ดตัวออกมาจากกระเป๋าด้วยนะ
ครับ
ครับ เอ๊ะ อิจิมัสึนี่ผ้าเช็ดตัวของนายนะฉันปักแมวในชื่อนายด้วยล่ะอิจิมัสึชอบแมวใช่ไหมล่ะ เพราะอย่างนั้นให้ผ้าเช็ดตัวนี้แล้ว ต้องตั้งใจเรียนอนุบาลนะ
แง่ คายามาสึ อยู่ไหนคายามาสึ
เป็นอะไรอิจิมัสึคุง
ไปเรียนอนุบาล